สวัสดีจ้ะทุกคนอยู่กับป้าเซนเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่ในหัวข้อที่ฉันอยากพูดมานานแล้ว แต่ก็แบบไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดออกมาได้ดีแค่ไหนนะคะ นั่นก็คือหัวข้อของจิตวิทยาและแนวคิดในการเล่นให้ชนะวงเล็บตัวใหญ่ๆเลยนะเล่นให้ชนะ เราไม่เน้นเอาสะใจเราไม่เน้นแบบเอาหมั่นไส้อะไรงั้นเราเน้นให้ชนะนะคะ อยากจะบอกว่ากรอบความคิดในการเล่นของฉันเนี่ยมันเป็นยังไงเออ มันก็คือสไตล์การเล่นแต่ละคนแหละ อันนี้ก็ไม่อยากแชร์มุมมองส่วนตัวว่าเห็นอะไรจากการเล่นมาแบบเออเป็นหมื่นๆเกมบ้างอ่ะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง อ่ะอ่ะอ่ะสิ่งที่เห็นเธอเห็นอะไรไหมอยากให้สังเกตก่อนว่า ยีน่ากับมาลอดมาด้วยกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ทีมนั้นน่ะมี แวนกับลัมเบอร์มาด้วยกัน สิ่งเนี้ยมันคือ ให้เราคิดไว้ก่อนเลยว่า ให้เราพยายามสังเกตดูนะ ถ้ามันเป็นไปตามที่เราคิดเราก็พยายามแก้ก็คือแวนกับลัมเบอร์จะเติมกันบ่อยมากกว่าเลนอื่นๆนะ คือเขาอาจจะไม่มาโผล่กลางบ่อย เขาอาจจะอยู่บนบ่อยและโฟกัสที่เลนบนมากกว่า ส่วนมาลอดกับยีน่า อันนี้เลนมันดูห่างกันก็จริงใช่ไหม แต่เวลาใน team fight เขาอาจจะมีแนวโน้มที่จะช่วยกันมากกว่าที่จะเลือกช่วยเรานะอะไรแบบเนี้ย อืม เพราะฉะนั้นเธอก็ ลองพิจารณาให้ดีนะคะ ว่าเวลา team fight อะไรเงี้ย เราจะลำดับตัวเองไว้ที่ตรงตรงไหนตำแหน่งไหนอะไรอย่างงี้ โอ้มาลอดเดินสูงมาก อุ้ยตายนะน่ะ อี อีดอกแรงเกิน โอเค ในเลนของตัวเอง ในมุมกรอบของตัวเองเลนในที่นี้คือเลนแบบ อ่าเลนแบบกล้องนะคะ อุ้ยอย่ามาโดนโปกสิ ให้เธอคิดใจอย่างนี้ละกัน เธอต้องรู้ว่าตัวเองกำลัง ตัวเองกำลังจะโดนเวทค่ะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ตัวเองกำลังเล่นอะไรอยู่ โดนเวทละ โดนเวทละ ตัวเองกำลังเล่นอยู่อะไรอยู่ตำแหน่งอะไรอยู่แล้วต้องทำอะไรบ้างในตำแหน่งนั้นๆอ่ะให้เธอพยายาม ให้เธอพยายามเตือนสติตัวเองให้ดี อย่างเช่นเธอเล่น mage แปลว่าอะไร แปลว่าเธอจะต้อง poke ฝ่ายตรงข้าม แปลว่าเธอจะต้อง เธอต้องจ่าย damage และยืนในตำแหน่งที่เหมาะสมอะไรเงี้ย แต่ว่าเธอก็อย่าลืมนะว่าเธอก็ต้องหาตังค์ด้วยเช่นกัน ไม่งั้นเธอก็จะจนนะคะ ลองคิดให้ดีว่าแบบทำ wave เสร็จแล้ว เธอจะต้องแบบ ต้องทำอะไรต่อ map มืดเนี่ยมาโซนให้เพื่อนได้ไหมอยู่ในตำแหน่งที่เสี่ยงไหมอะไรเงี้ย ก็ลองก็ลองพิจารณาดูนะคะ แต่ตอนนี้มาลอดอะเดินงง ฉันบอกตามตรงว่ามาลอดเดินงงตั้งแต่ buff แดงเลย มันจะข่วนนะแต่ว่าปกสองต้นเกมมันเบา เข้าไปแล้วอะ เล่นกันคนละไฟนะแล้วมา เอ๊ะ อะไรนี่ ก็งงอยู่ตอนนี้มันแอบงงนิดนึง อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้อยน่าจะอยู่หลังนะคะ ต่อมาในมุมมองของเพื่อนร่วมทีมอ่ะเออ เธอก็ต้องลองอันนี้ดูนะคะ เลือกเวลาจะไปแก๊งใครอ่ะ เธอก็เลือกดีๆนะคะ อุ้ย ดีอันตีผิดคน เอ้ยฉันว่าฉันล็อกมันหรอกตรงนี้ไม่ได้นะ เลือกดีๆนะคะ เวลาจะไป gank ใครอ่ะ ให้เธอเลือกคนที่ดูจะเล่นเป็นที่สุดในทีม หรือแบบ gank แล้วมีโอกาสสำเร็จมากที่สุดนะคะ เธอถ้าสมมติเธอไปเลือก gank เพื่อนร่วมทีมที่โดนศูนย์สอง ศูนย์สามอย่างเงี้ย โอกาส gank สำเร็จมันก็อาจจะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม มันจะน้อยกว่าแน่นอนอ่ะ กับคนที่เล่นเป็นอ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาแบบ เวลาเกมตามอะอย่าทำให้ทีมอ่อมนะคะ อย่าทำให้ทีมอ่อมเหนียวว้ายว้ายโคตรเสี่ยงเลยเมื่อกี้ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า roam เราอะจะเป็นระบบเดินที่แปลกๆ จะไม่ค่อยดูเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่ จะเป็น จะเป็นระบบเดินที่แปลกๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยิ่งระวังตัวนะคะ อืมไปเติมบนไม่ได้ละ ไปดู dark แทนละกัน โซน dark ไม่ให้ทีมนั้นมาเอานะคะ เอ้าทีมเราตีเองไม่ได้เลยนะ จะ กูลากมาหาเพื่อนไปเนี่ย ไม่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  เนี่ยลมเราก็จะเป็นระบบงงนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตัวมากขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราเคลียร์ wave เสร็จอะ อีเอลิเลียเนี่ยชอบชอบอันนี้มากเลยนะ ชอบชอบควรควรสองมากเลยนะ คือไม่สนนะว่าจะตายไม่ตายแต่นางนางจะชอบมากเลยนะ อันนี้เราก็ต้องดูพฤติกรรมแสดงว่าเขาเป็นคนที่กล้าเล่นนะคะ ทีเนี้ยเราก็จะไปเสี่ยงกับนางไม่ค่อยไม่ค่อยดีละ แต่มาลอดเนี่ยเป็นคนที่เล่นแล้วงงจริงๆ เราทิ้งเว็บกลางแล้วกันเราเอามันบน เป็นเป็นคนที่เล่นงงแปลกๆจริงๆนะมาลอดอ่ะฉันไม่ค่อยเห็นคนเล่นแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อันนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อุ๊ย ช็อกสวยนะ แต่ตามไม่ได้อ่ะ เราน่าจะได้บนแล้วนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะ
ว้ายเข้าไปแล้ว
ก็เหมือนกับบทนำของ
อีดอก
ป้อมด้วย
ว้ายว้ายว้ายใจเย็น กลับมาเล่นกลางดีกว่านะคะ
เดี๋ยวกลับมาหานะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาแบบอันนี้ในมุมมองของทีมตรงข้ามแล้ว อะไรอะ ในมุมมองของทีมตรงข้ามนะคะ วิธีสังเกตทีมตรงข้าม เราต้องดูอะไรจากทีมตรงข้ามบ้างอ่ะอย่างแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือ ถ้าสมมุติชนเลนกับใครอ่ะ ชนเลนกับใครก็ให้ให้พิจารณาระวังไว้ให้ดีๆว่าเวลาอยู่ใน team fight อ่ะ เรามีโอกาสที่จะโดนคนคนนั้นอ่ะเล็ง poke skill ใส่เรามากกว่าคนอื่นนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ฉันเจอลิเลียอยู่ทีมเอ่ออยู่เลนตรงข้ามใช่ไหมหมายถึงแบบชนเลนกับฉันอะไรเงี้ย ทีนี้เวลา fight อ่ะเขาอาจจะเลือกเล็ง skill ใส่เราก็ได้นะ คือเธออย่าลืมนะว่า อันนี้มันคือการเล่นกับคนเธอ get ปะ อันนี้งง อันนี้งง ทุกคนเดินเกมงงไปหมดอีดอก อ่ะไม่ใช่แค่ทีมนะทีมทีมเรานะ ทีมนั้นก็เดินงง เพราะว่าเดี๋ยวมาแย่งบัฟฟ้า อ้อย แล้วเกมตามคืออะไร ตอนนี้งงมาก เกิดอะไรขึ้นคะ เป็นระบบที่ไม่สามารถพิจารณาได้ และโยนไปแล้ว อันนี้มันโยนนะเนี่ย
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
อะไรอ่ะ มันโยนหรือมัน
อยากจะ Skill ultimate
อันนี้ล่ะ ว้า
ยังไม่พร้อม
กรรมการอึ้งอีดอก มีอันติจ้า
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอาลีเร็วดีเสร็จมันช็อกแน่เลยมันช็อกแน่ นี่มันเล่นแบบห้าว
แดงให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
มันห้าวเกิน ถอยมา ไม่เอาไม่เอาไปเอาไปเอาล่างไป เข้าไปแล้ว ว้ายเข้าไปแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอเค เรามาได้
กำลังไปช่วย
ว้ายอ้อยมา ฟิก ว้าย โดนลีเลียปก โอเค โอ้ย ปกสอง แต่ damage ไม่พอ อุ๊ย มันกลับตัวสวยมาก ลีเลียกลับตัวสวยมาก ถูกต้องถูกจังหวะ โอเค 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 อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเวลาเธอเล่นเก่งกว่าใครเพื่อนเพื่อนในทีมมากๆอ่ะ ระวัง ระวังจะโดนอันนี้นะคะ ระวังจะโดนแบบเล็งเล็งเป็นพิเศษนะคะ เธอเธอเคยเจอไหมแบบโอ๊ยโดนละแค่มาหรอว้ายฟิกเข้าไปแล้ว ช็อกเข้าไปแล้ว เธอจะโดนเล็งนะคะ เธอจะโดนประโคม skill ใส่นะคะ ถ้าเธอเล่นเล่นเก่งกว่าเพื่อนร่วมทีมมากๆ โอเคเนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอกว่า อย่างที่บอกว่าเวลาถ้าสมมุติแบบเราชนเลนกับใครอ่ะเขามีแนวโน้มที่จะเล็งเรามากกว่าเล็งคนอื่นนะคะอีเลียนี่เป็นกรณีศึกษาที่ดีมาก เพราะเมื่อกี้เขาสามารถเลือกที่จะข่วนตัวที่ตีป้อมอยู่ได้ แต่เขาหมั่นไส้เราเขาก็พุ่งมาข่วนเราเลย เออสำหรับเกมเนี้ยไม่ค่อยดีเป็นการยกตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะทุกคนเล่นงงหมดเลย ทุกอย่างผิดจากระบบที่กูเจอในชีวิตทั้งหมด ทุกคนเล่นงง ทุกตำแหน่ง ทุกคนงงหมดเลย แบบเล่นไม่ถูกเลย
Catch me if you
อ่ะ แต่ damage เยอะสุดนะ โอเคอยู่ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูอีกเกมนึงเดี๋ยวจะพยายามพูดให้ครบๆกว่านี้ อ่ะ ตอนนี้เจออินเมีย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็ ก็ระวังเดินอินเมียฟิกใส่ก่อนอันดับแรกนะคะ อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกอ่ะ คือเรื่องของการเคลียร์มอนเสร็จและเลือกลายเดินอ่ะ มันสามารถหลอกได้นะ เธอเห็นหมอกดำๆนี่ไหม มันใช้หลอกได้หลายอย่างเลยนะ อย่างเช่น อ่ะ ฉันเดินโผล่ไปใช่ป่ะ ไหนวะ แต่ทีมเขาไม่มีใครมาดูเลยอีดอก อยู่ขวา ก็ดูดูระยะ skill ให้ดีๆนะคะ ก่อนจะหลบ skill ใครได้ก็ต้องรู้ระยะ skill ก่อน ไม่ไม่สิสอง ติ๊กนะคะ ติ๊กให้เพื่อน
ช่วยดู
ติ๊กเฟนิกนะคะ
ช่วยดู
อ๋อเจ็บ แต่ได้ภูมิไม่เป็นไรคุมอยู่ โอ้ยทีมเขาไปเวท เขาเดินรู้ลายแล้วทีมเราไม่มีคนคนเช็ค โอเคไป รอดยากแล้ววันนี้
รวมตัว ถอย
ถ้าทีมโดนเวทก็ต้องเล่นช้าลงนะคะ นี่ไงมันเติมหลังนี่ไงโซนให้แล้วนี่
ถอย
ไม่ต้องเดินไปนะคะ แค่เดินให้รู้ว่าเฟนิกซ์มึงต้องถอยแล้วนะ กดสองไปแล้วเหรอ โอเค รู้เลยว่าแต่เดี๋ยว carry หวังอะไรไม่ได้ละ เพราะว่ามันตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ของเราถูกโจมตี
มันตั้งแต่ที่อ่าเอนโซเดินไปแล้วฉันดูให้แล้วมันต้องถอยตั้งแต่ตอนนั้นนะนะ แล้วทีเนี้ยกดท่าสองไปตอนไหนไม่รู้ ไม่มีหนีอ้อย แล้วทีนี้ อืม อารมณ์ก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ อันนี้กดเลย เอ้ย พุ่งไปอย่างนั้นเลยเหรอ เอาละ เอาละละ ตอนนี้แหละสนุกละ แต่นี้ก็จะเจอคนเล่นไม่เป็นเยอะ แล้ว offlane เรามีเป็นตัวที่แพ้แพ้ทางด้วยนะประเด็น เออ แค่นี้ละ ว้าย ฟิกมา ว้าย เดี๋ยวโดน ต้องโยกนิดนึงนะคะ อันนี้ป่าเราอะค่อนข้างโอเคนะ ป่าเราค่อนข้างอ่านสถานการณ์ถูกว่าทีมแกงกันหนักแล้วก็เออ ไปเอานู่นแทน roam กับ roam กับ carry เราไว้ใจไม่ค่อยได้นะคะ
Treasures go unseen.
เธอเข้าใจคำว่าไว้ใจไม่ได้ปะแบบเวลามันพาไปเล่นอะไรอะก็ไม่ต้องไปตามมันทุกอย่างก็ลองอ่านสถานการณ์ดูเองก่อนว่า มันน่าตามไหม อะไรไหม ประมาณนี้ เพราะว่าเขาเล่นพลาดมาเราเห็นแล้วว่าเขาเล่นพลาดแบบ งงอะ งงว่าทำไมแบบอะไรขนาดนั้น ชอบ
Affection
สวย กลัวอิลูเมียฟิกไม่ใช่เลยเลยหน่วง skill ไว้ก่อน
to me.
เขารู้นะว่าเราอยู่นี่โอเคไปละ เสี่ยงได้แค่นี้ตรงเนี้ยเดินกลับก็ต้องระวังอ้อยมาเติมนะ แต่ฉันจะกลับเลนละ ฉันจะไม่เล่นต่อละ ไม่งั้นเราจะเสีย wave นะคะ เงินเราเล่น mage แล้วมันจนนะคะลูก เรามันตีไปแล้วว่าเธอเราไม่มี flick ด้วย โอเคสวย ถ้าอ้อยมาเราตายนะคะ เราตายได้เลยนะคะ ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย ตายเลย กูบอกเลยตายยังไงก็ตาย เวลาเล่นอิลูมิเล่นตัวอะไรก็ตามนะเจอยุยอย่ายืนใกล้มอนนะคะ ไม่งั้นจะโดนทั้งคนโดนทั้งมอนนะคะ
Just as I expected.
แต่ยา skill มันมีอยู่ใช้ให้เกิดประโยชน์ โอเค ตอนเนี้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอนโซอะเริ่มเห็นแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ว่า ว่า offlane เราอะเป็นปัญหา มึงออกไปทำไมกันหรอ
ป้อมเลนมังกรของ
มันไม่มีมอนแล้วออกไปทำไมกันหรอ งง ป่ากับ mage อยู่ล่างนี่ ดึงให้เราเอา ดึงให้เราเอา ถ้าไม่ลากเมื่อกี้อีออยก็เข้านะนะแบบฟ้านั่น
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
ตกไป
It is but an open
ตกไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราต้องไปบนนะคะ นาคอสไม่ได้ไม่ไม่ได้รถถัง ไม่ได้อะไรแล้วไปบนตอนนี้ โอ้ตายเลยเสียป้อมล่างอะดิ ไม่ทันนะ
Affection.
เอ้ยโดนตัน
It means nothing to me.
แต่นี่แหละเขาต้องไปช่วยกันกลางนะคะ เล่นพลาดทั้งคู่เลยอ่ะ เอาทั้งป่าเอาพลาดหมดเลยทุกเลนตายแล้วเคลียร์ไม่ได้แล้วต้องทิ้งนะคะเคลียร์ปุ๊บกูตายเลยเนี่ยต้องต้องต้องรอให้ลึกๆมามาลึกๆมันมาลึกๆ
Deadly precision! Uh-huh.
เขา skill ถึงระยะมอนแล้วแต่เขาไม่ปล่อย
I
skill ก็แปลว่าเขาเล็งเรานะคะ มาเราตายไม่ยอมช็อปออก
Melodies go unheard.
บวกทำไมอะทีมตายกันสามตัวไม่เห็นหรอคุณพี่
Treasures go unseen. You're not
เอ้าอย่างนี้เขาแลกกันนี่เขาหลบเขายอมพุ่งเข้ามาเพื่อหลบ
worth.
skill เราเลยนะรอเลนบนเนี่ยมอนเลนบนกำลังมา เลนล่างด้วย อุ้ย ทำไมมีแต่คนเล่นอย่างนี้อะเธอฉันไม่เข้าใจอะอันนี้ฉันอยู่
Uh-huh.
rank ประมาณหกสิบดาวนะ
I expected.
มูหลาดไม่ออกไม่ออกลองกินนุช
I was born to rule.
ไม่มีคนเคลียร์ล่างมูหลาดตายอีก
This is my destiny and
โอเคมูหลาด แกงละตอนแรกเหมือนจะดีตอนนี้แกงไปละ นี่นาคอร์ดอะยังโชคดีนะ
join my cause.
อะไรรู้ปะ อย่านะ
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
อย่านะ นาคอร์โชคดีตรงที่ว่ายังไม่ค่อยโดนเวทนะ ขนาด ป้อมแตกขนาดนี้ไม่ค่อยโดนเวทอะคือโชคดีมากๆแล้วนะเธอรู้ปะ โอ้ขนาดนั้นนะ
Deadly
นี่ก็ช่วยไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ววะ อะดิมันล่างอะเด็กตีเลย ไม่เอาหรอ มึงนะเขาจนเพราะอย่างเงี้ยมันชอบละเลยมอนน่ะถ้ากูไม่ยืนมันก็ไม่มีใครดู นะว่ามอนจะเดินมา
It means nothing to me.
ทีมเขาตีดาก็อีดอกเสียไปฉันจะไปเอามอนกลางเพราะว่าโลมาไปอยู่นู่น เฟนิกเล่นห้าวลมเล่นมึน
Melodies go unheard. Treasures go unseen.
เล่นพลาดนะอ้อยอ่ะ นอนาคอนไม่ยอมเข้าอ่ะ เอ้ยไม่เข้าอ่ะโอเคอายาวะมาแล้วลูกแล้วเข้าตอนนี้โอเคโอเคเลย โอเคเลยเลนบนมอนกำลังมาจะบอกให้ อุ๊ย skill พลาด ไม่โดนมอนเสี่ยงเลยทีนี้
The Imperial Palace
มันเราตีอ่ะสวย ไปช่วยบนละมอนกลางก็จะมาอีก
power.
wave หนึ่งแต่ต้องไปช่วยบนก่อนแป๊บนึง
My victory is imminent.
โอเค ได้ละ นี่แหละคือเอนโซเขาไม่เข้านะคะเอ้ยโอเมนเขาไม่เข้าบนนะคะ เขาเล็งเราเขาเล็งเรา พยายามอ่านลายการเดินศัตรูให้ดีอะสังเกตดูว่ามันเหมือนจะเล็งใครว่าถ้าไม่แน่ใจก็
Deadly.
ถ้าไม่แน่ใจก็เดาไปก่อนเลยว่ามันเล็งเราเพื่อความปลอดภัยนะคะให้เดาไปเลยว่ามันเล็งเราเนี่ยแหละ มันจะได้หลบไว้ก่อนไงอย่างน้อยพลาดขึ้นมาก็ยังไม่ตายนะอะไรอย่าง เงี้ย
You're not worthy.
ดักผิดทางฉันไปกันบนละ ไม่งั้นเดี๋ยวป้อมแตกอะ เกมตามขนาดเนี้ย ถ้าป้อมแตกอีกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไอโอเมนมีโอกาส flick ล็อกเราในป้อมนะคะ flick แน่ถ้าอย่างเงี้ย
Fan blade! Deadly
เขาก็กันไม่ได้นะคะ เพราะไม่มีคนประกัน ช่วยช่วยอะไรไม่ได้ เพราะเราไม่มี ulti อะถ้ามี ulti เราผลักมอนได้ใช่ปะเราไม่มี
I seek heroes of the land to join my cause. Dodging is futile!
นี่บอกทีมมันไม่ไม่ค่อยดูกันเท่าไหร่แล้ว offlane นี่หนักเลย offlane ทีมเขาเล่นดีแล้ว offlane ทีมเรา เอ่อศูนย์สี่ไปแล้วอะ ใจพูดยังไงอะ
Deadly precision!
คือเฟนิกอะมันกล้าเล่นแต่บางทีมันกล้าเล่นเกินไป
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
อันนี้ก็เปิดไม่ดูอะไรเลยแทนที่จะอ้อมมา ดู dark หลัง
An ally has been defeated.
It is but an open world surrounded by salt.
วิปงไม่โดน นาคอใต้โอเค
ป้อมในของเรา
offlane ก็เป็นปัญหาเลย
ถูกโจมตี
เพราะว่า
Fan blade!
ป่ากับอันนี้สู้ offlane กันไม่ได้สักคน
An enemy has been defeated.
I command you to forget what just happened.
เอาตายเลยอิเมีย หกฟิก หันมา skill ลองดูนะคะ ลองโผล่ดูเพราะมันเราโซนให้เราละ นี่นะ เอามันกลางอุ้ยอุ้ยดูดิ
Oh.
เขาดักเรานะนั่น
I command you to forget what just happened.
นี่เดินเลย เพื่ออะไรรู้ป่ะ ถ้าเขา skill ใส่เราเพื่อนจะได้ซอนนะคะฉันมี flick มี ulti หนีได้อยู่แล้ว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Deadly precision!
ล่างดูมอเลนกันหน่อยเฮ้ยขอร้องเข้าแล้วเข้าทำไม
I was born to rule. This is my destiny and my burden.
ไม่ยืนทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีนะนี่ โอเมน flick ล็อกนี่
Fan blade!
มึงนาคอตเข้าแบบ งงทุกอันเลยอะ
Bone shard!
ป้อมในของเรา
เลนเลนอีกแล้วอะ
ถูกโจมตี
มึงทีมเข้ากันงงทุกคนเลยอะ
Destroyed.
เดี๋ยวต้องไปช่วยก่อน อย่าแพ้
Ultimate.
เล่นพลาดละรอห้าสองเขาหมดไปโปกโปกไม่โดนอีดอก
Your team has destroyed a tower.
ต้องปกตัวหลังนะคะอันนี้ไว้อย่าโดน มันไม่ได้อะมึงมุมมันไม่ได้อะ
An ally has been defeated.
มุมมันไม่ได้จริงๆ
Deadly precision! Melodies go unheard.
โอ้เป็นโคตรเป็นปัญหาเลยอะเพราะว่า offlane กับ
Treasures go unseen.
roam เราเอ้ย
An ally has been defeated.
เออ offlane กับป่าเราสู้ไม่ได้อะ
Tile!
ตอนนี้มันวัดกันที่เสีย dark ตรงเนี้ยแหละถ้าเสีย dark ตรงเนี้ยโอกาสแพ้เยอะเลยบอกเลย นี่นะเขาตีมังกร เขาตีมังกรเขาจะโดน
I seek heroes of the land to join my cause.
curse ถ้าเสีย dark ตรงเนี้ยมีผลเยอะเลยเพราะว่ามัน late game แล้วทีมเรายื้อมาได้ขนาดเนี้ยกูถือว่าเก่งแล้วนะเล่นกันแกงขนาดนี้อีดอกออกตัดเลือดทำไมอ่ะคุณแม่ไม่ต้องออกไม่ต้องออกก็ได้ออกแข็งไปเลย ไข่ตัดเลือดทิ้งกูยังไม่ว่าเลย
Deadly precision!
มันหลอดมันดีเนาะมันเป็น skill tank อะออกตัดเลือดอย่างอื่นเนี่ย ไปดิ
อาร์ โอ อี
Fan blade.
ไม่น่าเล็งมอนเลยโอเมนลิงเราแล้วเนี่ย ไว้เข้าไปแล้ว
An enemy has been defeated.
Or not.
หู สวยเลย
An enemy has been
เดี๋ยวนะ โอเมนอยู่ล่างใช่ปะโอเมนจะน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละ เดี๋ยวจะลอง skill ก่อน
Fan blade.
ไม่โดนงั้นมันจะไปเติมกลางแล้วต้องเอา dark
Futile.
บอกเพื่อนเลยว่าเอา dark
Affection.
ต้องต้องสั่งแล้วนะแต่ว่าจะยังไม่เปิดพุ่มนะเพราะถ้าเปิดพุ่มกูตายเอง อีโอเมนอันตรายนะคะ
Bone shard!
เดี๋ยวนะคะตี dark ถูกต้อง
Has destroyed a
ขอแบบฟ้าหน่อยแล้วกัน
Deadly precision! Oh! Oh.
โอเคละโอเมน
I command you to forget what just happened.
อยู่กับพี่วะ ตายอืมฝืน พอพอพอถอยถอยถอย
My victory is imminent.
โอ้ฝืนเอา กลางเป็นอีดอก ว้าย ไม่ดีไม่ดีถอย ถอยมา เดี๋ยวป้าโป๊กเอง <laughs> อินโซในภูมิเนี่ยอ๋อเติมแล้ว โป๊กปึ้ง อุ้ยโดนยกมองไม่เห็น skill
Dodging is futile.
Your team has
มุหลาดเล่นพลาดโดนล็อก ช็อกดิ เอาเหรอ ถ้าเอาก็เอาวะ
I seek heroes of the land to join my cause.
ว้าย โดนตันอะ เน็ตไม่ดีด้วย
An ally has been defeated.
เน็ตปิงอะอีดอก
Ally has been defeated.
ตายวะตายหมดวะอย่างนี้ ทีมเรานาคอตายอีดอก
Destroyed a tower.
เคลียร์กลางเลย
Uh-huh. Just as I expected.
เชี่ย มันจะฟิกล็อกฉันนะดิ เข้าไปแล้ว ไอ้ลิงกูด้วย ลำบากจัง ไว้โปงไม่โดนหูดีนะไม่ตายไม่เก็บโปงไม่โดนอ่ะถอยมูลาถอยลูก หูเล็งเขา เล็งเขาด้วย ไม่ตายว่ะมูลาไป
Uh-huh. Just as I expected.
<laughs> เฮ้ยมูลาตายแน่เลยอย่างนี้ อือโดนมูลาเข้าเลยหนีเหอะ มูลาเครียดเครียดทีม
I was born to rule.
<laughs> อี ดอก
This is my destiny and my burden.
ดีนะทีมนั้นมันก็พลาดเหมือนกันจังหวะหนึ่งอะ จังหวะที่มันฆ่าฉันไม่ได้อะถ้ามันฆ่าฉันได้นะ จบเลย ไม่ได้อะยังไงไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่มีเฟนิกซ์ เอาไง
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
ช่วยโป๊กให้
An open wound surrounded by sharks.
ไป เฮ้ยตีต่อดิ ตีต่อ
No greater
Ally has been defeated.
ตีต่อดี ตีต่อไปไหนเอาละเป็นระบบวีนแล้ว ตอนแรกก็ไม่วีนไม่อะไรเท่าไหร่นี่ก็เป็นระบบวีนไปแล้ว
Power. My victory is imminent.
เอ้ย กดผิด เออไม่เป็นไร มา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 หมูเด้งมาเร็ว ต้องออกอันนี้นะคะ Arctic Orb คือปกติออกเป็นสมุดเขียวได้ แต่ว่าเราเป็นคนตอนนี้เราเป็นคนที่แบก เพราะฉะนั้นอ่ะ เราจะโดนเล็งเยอะ เธอสังเกตอ้อยพวกโอเมนพวกอะไรเงี้ย มันทำท่าจะเดินมาใส่ฉันตลอดเห็นปะ
Unheard. Treasures
เอ้ย กดไม่ติดอ่ะ
go unseen.
ดีดีตาย ไม่ได้กะให้โอเมนตายกะให้อิลูเมียตาย อืมรอไปเลย เห็นปะทีมเขาก็จะใส่สุดเรา
Oh,
ตาย จบ ได้นะเนี่ย
I command you to forget what just happened.
จริงๆ แล้วอะ นะมันจะต้องออกมาลายใดลายหนึ่งอ่ะจบแล้วเราก็ต้องก็ลองดูแล้วกันตอนนี้ก็รู้สึกว่า โชว์โชว์อะไรไปเยอะแล้วแหละแต่มันมันจะไม่ได้แบบเป็นจิตวิทยาหรือว่าแนวคิดขนาดเออมันก็เป็นแนวอันนี้เป็นแนวคิดแต่ไม่ไม่ได้จิตวิทยาขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้กูแก้เกมเหนื่อยมากอะไรก็ไม่รู้อะเลนข้างพังพินาศโดนกันตายโหงตายห่าไปหมดอันนี้คือตั้งใจเลือก ยู เอ มาเพื่อแก้ทางแค่อีลูเมียคนเดียวก็ยังดีหน่อยที่ว่าโอเมนมันก็จะเป็นเล่นไม่ได้ถึกมากก็เลยได้เปรียบเยอะอืมนำมง damage ก็นั่นแหละประมาณนั้นโอเคเธอก็หวังว่าจะได้อะไรจากคลิปนี้นะคือคลิปนี้ตั้งใจทำจริงๆแล้วเชื่อป่ะคลิปนี้เล่นอัดมาตั้งแต่เมื่อวานคือตั้งใจแบบทำมาพยายามพูดให้รู้เรื่องที่สุดก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยว่าแบบเออดูจังหวะฟิกหลบยังไงอะไรเงี้ยเพิ่มเติมหรืออยากรู้อะไรก็ถามมาละกันเดี๋ยวจะตอบให้หมดโอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย